ได้อยู่ ยศสองยศอยู่
ไปน้องมา ปักผ้าป่ากันหลอนกันเด้อจะแห่เทศมหาชาติกะ
ครับ มาปากกันร้อนกับมาแห่นะครับวันนี้นะครับ
มาเด้อมาเด้อจ้ะ มาเฮ็ดบุญร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นทางเทศมหาชาติก็เป็นเทศสามกันนะครับ
มาแล้วมาแล้วพี่นางมาแล้วพี่นางมาแล้ว มาปักกันหลอนมาปักเทศมหาชาติ
เป็นเทศสามกันเทศมาแล้วนะครับนี่บ้านอยู่ตรงโน้นนี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นะครับ
ใจบุญสุนทาน
เป็นทาง เวสสันตรามหาทานธรรมเรียนท่านยายามถ้าทำกุศลทั้งหมด10 ชาติเบื้องบาทและบนนั้นกำเนิดที่พ้น คือองค์ พระธรรม
เวสสันตรชาดก6 กษัตริย์13 กัน 1,000 พระคาถาก็จบถ้วน ญาติโยมทั้งหลายญาติโยมฟังเทศเรื่องเวสสันตรชาดกมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ โยมได้อะไรกลับไปบ้างอยากให้โยม เข้าใจขอ เข้าใจให้แล้วก็เข้าใจกัน เหมือนพระเวสสันดรเป็นลูกที่ดีโยม ลูกดียังไง พ่อบอกว่า ลูกทำผิดไปจากวังไปเถอะ ไม่เถียงสักคำเลย แต่ลูกเองหลานเองเลยโยม บอกมันเรียกมันก็นาย อะไร นาย พูดอย่างดีแต่มันพูดไม่ดีก็เรา ดังนั้นเวสสันดรสอนเราว่าเป็นลูกดีก็เป็นอย่างพระเวสสันดรอย่างชาลีกันหา เป็นเมียดีก็เป็นเมียดีอย่าง พระนางผู้นำก็ต้องเด็ดขาดแต่ก็รู้จักยืดหยุ่นเหมือนพระเจ้ากรุงสัญชัย พระเจ้ากรุงสัญชัยนี่นะเป็นพ่อที่ดีเป็นพ่อเมืองที่ดีแล้วก็เป็นพ่อที่ดีของลูกลูกจักยืดหยุ่นทำยังไงเมืองจะอยู่รอดปลอดภัย ชีวิตของผู้นำต้องทำมากกว่าพูดถ้าพูดมากกว่าทำใครๆก็เป็นผู้นำได้ จนสุดท้ายโยมเข้าใจขอ เข้าใจให้แล้วก็เข้าใจกันสุดท้ายทั้งหกกษัตริย์ที่พัดภาคก็กลับมายังพระอาสมออกลาเพศจากดาบทปาดาปสินีเข้าสู่ประตูออกจากประตูป่าเข้าสู่เวียงวังเพื่อที่จะครองเมืองสืบต่อไป เทศนาปิโยสารเอนวสารการสิ้นสุดแห่งพระสัทธรรมเทศนา องค์สมเด็จพระ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงเวสสันตรชาดก6 กษัตริย์ 13,000 กัน 1,000 พระคาถาจบครบถ้วน ที่วัดนิโคธารามเหล่าประยุรญาติก็ได้เป็นสำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นพระโสดาบันเป็นพระอนาคามีมากมายหรือมีดวงตาเห็นธรรมมากมายจนสุดท้ายพระองค์ก็เทศนา น่าจบครบถ้วนสุดท้ายพระองค์ก็สรุปเนื้อหา ว่าการสุดท้ายนี้ชาลีกันหาปกครองไพร่ฟ้าด้วยความสุขสันต์จบเวสสันดรเป็นกรลำพันธ์องค์พระเวสนั้นก็คือพุทธองค์พระนางมัทรีก็คือศรีพิมพาปุษดีนานาคือสิริมายาสูงส่งชาลีกันหาลาหุนหนึ่งองค์กันหาอนงคืออุบลเทรีสงฆ์ขออภัยญาติโยมแต่ทั้งหมดทั้งมวลล้วนแสดงมาก็เพื่อที่จะอยากให้ญาติโยมได้สดับตับฟังแบบประยุกต์ประหยัดและประโยชน์รัตนัตยานุภาเวนะขออำนาจคุณพระปกป้องน้องพี่ให้โยมสุขทางโลกอย่าได้โศกรักกรรม ให้รวยเลิศล้ำร่ำรวยอักโขให้โยมมีรถเบนซ์ขับเล่นขี่โชว์ให้โยมมีวอลโว่ให้โยมมีซีตรองขี่เฟอร์รารี่รถดีแนวหน้ามีโตโยต้าขับดีขี่คล่องให้ขี่เปอร์โยลูกสิงโตขนองเฟียสฟอร์ดก่ายกองเงินทองครบครันให้ขี่ปอร์เช่ฮาร์เลย์บูอิก BM ซีวิกท่านชอบไหมนั่นเล็กซัสซูซูกิตามดำริพันอีซูซุนิสสันซีฟิโลโลสโล
สาธ
ถ้าที่จอดไม่พอก็มาจอดไว้ก็วัดปอบิดเดิมเดิม
ุ
ให้ญาติโยมกินข้าวได้ นอนหลับอ้วนตะปิดตะปีมีความสุขกันทุกท่านทุกคนคงจะพอสมควรแก่เวลา ขออาราธนาพระสัทธรรมเทศนายุติลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอ วังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
นะครับลำดับต่อไป
ขอเชิญตัวแทนก่อนโยม ทิศคุณโยมเขมิกาโสพนำพรทิศเป็นเจ้าภาพกันเทศ กันที่หนึ่งกันที่สองก็อุทิศให้พ่อตู้แม่ชีในวิกูล กันที่สามก็คุณพ่อเกียงศรีคุณแม่สุวรรณีโสพนำพรทิศวันนี้ท่านมาไม่ได้ ทุกคนวันนี้ให้ตัวแทนถือคนละกันโยม โยมพี่นางถือกันนี่แล้วหันหน้ามาหาพระ ถือกันเทศนะหันหน้ามาหาพระพูดไปทางนุ่นดา ไปทางนุ่นดาวเลย ถวายข้าวเปียกด้วยโยม โยมจะ ดำเนินการ
นะครับก็จะถวายข้าวเปลือกก่อนนะครับ ก็ใช้ตามนี้นะครับเพราะว่าพี่น้องเราสี่หมู่บ้านนะครับร่วมกัน นะครับก่อพระเจดีย์เจ้าข้าวเปลือกไปนะครับ ยกกันเทศขึ้นนะครับ
ถือสายสิญจน์สายสิญจน์ทั่วกันแล้วพี่น้อง
นะโมว่ายัง นี่
นะครับกล่าวคำถวายเครื่องบูชาธรรมเลยนะครับ อิมานิมะยังภันเตจตุปัจจยานิสัปปริวารานิ มะยังภันเต
ยังภันเต
เอตัง ธัญญราสิง
ธัญญราสิ
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
เอติยัง
เอติยัง
กัตวา
ปัตตวา
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนะถายะ
ปูชนะถายะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อะยัง
อะยัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนะถายะ
ปูชนะถายะ
ธัญญเตติยัสสะ
ธัญญเตสิยัสสะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อาหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยะชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ พระครูนะครับหลังจากนั้นก็ยกปัจจัยถวาย นะครับ
นราโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังบุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ส่วนตะกร้าของทุกท่านที่นำมาเอง เดี๋ยวเราจะส่งคืนให้ไม่ต้องรีบไม่ต้องแยกกันนะครับ อย่างที่พระคุณท่านพระคุณสถิตประจำธรรมได้แจ้งให้ทราบกล้วยขออนุญาตเก็บไว้ใช้งานปริวาสไว้ทำขนมไว้ทำอาหาร ในงานปริวาสกรรมก่อนนะกล้วยขออนุญาตเก็บไว้ ขออนุญาตเราทุกท่านพวกนี้เช้าจะมีพระออกบิณฑบาตโปรดญาติโปรดพี่โปรดน้องเราทั้งสามสายเนื่องจากตอนนี้
พี่แดง
พระคุณเจ้าที่มีความประสงค์จะเข้าปริวาสกรรมและปฏิบัติธรรมที่วัดของเรานั้นบางส่วนทางมาถึงเรียบร้อยแล้วพวกนี้เช้าจะ